อย่าเพิ่งเลี้ยงแมวเปอร์เซียถ้าคุณไม่รู้ 7 ข้อนี้ แมวเปอร์เซียคือหนึ่งในสายพันธุ์ของน้องแมวที่มีขนสวยเงางาม และจัดเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ด้วยขนที่สวย บวกกับความน่ารัก ความจงรักภักดีต่อเจ้าของ รักความสงบ ไม่ส่งเสียงดังเอะอะ และฉลาดแสนรู้ ทำให้น้องแมวสายพันธุ์นี้มัดใจหลายๆคนได้ แบบถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียว มาทำความรู้จักน้องแมวเปอร์เซียกันให้มากอีกนิด และนี่คือ 7 ข้อถ้าคุณยังไม่รู้ อย่าเพิ่งเลี้ยงแมวเปอร์เซียนะครับ 1. ประวัติความเป็นมา แมวเปอร์เซียมีถิ่นกำเนิดมาจากแถบเปอร์เซีย ซึ่งอยู่ในประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน ซึ่งสอดคล้องกับชื่อของสายพันธุ์นี้ มักเรียกแมวสายพันธุ์นี้ว่าอิราเนียน โดยมีบันทึกว่าบรรพบุรุษของแมวสายพันธุ์นี้ถูกนำเข้ามาจากอิหร่าน จนไปถึงประเทศอิตาลีในช่วงปีคริสตศักราช 1620 และได้รับความนิยมจากผู้เลี้ยงแมวในยุโรปเป็นอย่างมาก 2. นิสัย แมวเปอร์เซียค่อนข้างจะเงียบและไม่ซุกซน ชอบที่จะอยู่นิ่งๆ อยู่ข้างกายเจ้าของแบบสงบเสงี่ยม มีความเป็นมิตรกับสมาชิกในครอบครัว รวมทั้งเด็ก แต่จะไม่ชอบถ้าเด็กหรือสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเข้ามาก่อกวน หรือมายุ่งวุ่นวาย และมักเป็นแมวที่ได้รับความสนใจจากสมาชิกในครอบครัว มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่น้องแมวเปอร์เซียจะรู้สึกไว้ใจ 3. สถานที่เลี้ยง สถานที่หรือบริเวณที่มีเสียงเอะอะเสียงดัง ไม่ใช่ที่ถูกใจของแมวเปอร์เซียเท่าไหร่นัก น้องแมวเปอร์เซียค่อนข้างที่จะรักสงบ ชอบที่จะมีชีวิตเรียบง่าย เช่น ได้กินอาหารเวลาเดิมอย่างสม่ำเสมอ มีเวลาเล่นของเล่น และอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยความรัก 4. ไม่ใช่นักทำลายล้าง ถ้าคุณกำลังมองหาแมวที่ไม่ปีนผ้าม่านราคาแพงของคุณ ไม่กระโดดไปลุยเคาน์เตอร์ในครัว หรือไม่กระโจนไปยืนบนหลังคาตู้เย็นแล้วก็มองหาแมวเปอร์เซียได้เลย นอกจากจะชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ก่อกวนเจ้าของทั้งวุ่นวายใจแล้ว แมวเปอร์เซียก็ยังไม่ร้องขอความรักจากใคร ขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆ ก็สบายใจ สไตล์น้องแมวเปอร์เซียแล้ว 5. ลักษณะของขน ขนของแมวเปอร์เซียมีความยาวและหนาฟู มีความมันวาว เป็นหนึ่งในสายพันธุ์น้องแมวที่สวยงาม เส้นขนน้องแมวเปอร์เซียจะยาวตลอดทั้งลำตัว และมีขนฟูนุ่มน่าจับอยู่รอบๆคอ มีขนเส้นเล็กๆ แซมระหว่างขา หน้า ใบหู นิ้วเท้า และที่หาง 6. สี สีสันของแมวเปอร์เซียที่เรามักพบเห็นบ่อยๆ ได้แก่ สีขาว สีครีม สีแดง สีน้ำเงิน สีดำ และสีช็อกโกแลต ส่วนสีตาก็จะเป็นสีเดียวกับเส้นขนนั่นเอง นอกจากสีที่มีหลากหลายแล้ว ลวดลายก็มีหลายแบบเช่นกัน โดยอาจจะพบขนสีพื้นและแซมด้วยสีเงิน ทอง ดำ ทำให้เกิดเป็นเฉดสีและลายต่างๆ 7. อายุเฉลี่ย อายุเฉลี่ยของแมวพันธุ์นี้อยู่ที่ประมาณ 10-15 ปี มีความยาวลำตัวอยู่ที่ 14-18 นิ้ว ไม่รวมความยาวของหาง น้ำหนักประมาณ 4-6 กิโลกรัม รูปร่างของแมวเปอร์เซียจะได้สัดส่วนของกล้ามเนื้อเป็นส่วนใหญ่ ขาสั้นหนา และมีอุ้งเท้าขนาดใหญ่ หางน้องแมวเปอร์เซียจัดได้ว่าไม่ยาวมากนัก เมื่อเทียบกับสัดส่วนของลำตัว ถ้าอายุมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องขาอ่อนแรงบ้าง ให้หาแอนตินอลมาลดปวด ให้กินคู่กับแคลเฟกช่วยบำรุงระบบประสาท ช่วยเรื่องข้อ ทำให้น้องแมวเปอร์เซีย มีอายุยืนยาวอยู่กับเราได้เป็นนานๆนะครับ ด้วยรักระหวังดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ